มาดูงานก่อสร้างสถานีรถไฟ Banpong กันต่อนะครับ หลังจากที่ได้อัปเดตนะครับว่าตอนนี้กำลังจะมีการเข้ามาแก้ไข เรื่องของลิฟต์นะครับที่ อยู่ชิดชานชาลาเกินไปนะครับ แล้วก็จะเริ่มสร้างในส่วนของ คานสะพานลอยนะครับ แล้วก็จะตัดลิฟต์ตัวนี้ออกนะครับ ก็จะสร้างใหม่ด้านนอก ก็จะเป็น 3 งานที่ทำไปพร้อมกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางเดินชั่วคราวนะครับ ให้ผู้โดยสารเดินหลบเขตก่อสร้างนะครับ เพราะว่ายังต้องใช้ชานชาลานี้อยู่ นี่ครับเดี๋ยวก็จะทำการตัดลิฟต์ด้วยนะครับด้วยโซ่นะฮะ ตัดเป็น 5 ท่อนนะครับ ตามแผนงานที่ บริษัทผู้รับเหมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับหลบเขตก่อสร้าง ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ตรง จุดนี้ครับจุดที่เป็นทางเดินชั่วคราวเนี่ยเดี๋ยวให้ตัดลิฟต์ก่อน ก็จะเทชานชาลาให้เต็มนะครับ เทชานชาลาให้เต็มก็ จะรื้อทางเดินชั่วคราวนี้ออกแล้วก็บริเวณนี้ครับที่กองแพนอยู่ก็จะเป็น ลิฟต์ ตัวที่มาแทนตัวที่ตัดออกไปนะครับ ลิฟต์ก็จะหันเข้าชานชาลานะครับ เพื่อความง่าย นี้ก็จะเป็นส่วนของคานสะพานลอยครับ ได้ขึ้นถักเหล็กไว้แล้วนะครับถักเหล็กขึ้นไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะมีการเข้าแบบนะครับแล้วก็ เทคอนกรีต คงจะได้เห็นความคืบหน้ากันต่อเนื่องไปเลยครับ